ค่ะมุมสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมมุมนี้นะคะมุมสุดท้ายโอ้โหเขียวชอุ่มเลย
นะคะวันที่หนึ่งมกราคมเราก็อยู่ใน
เขียวชอุ่มเลยพี่เล็กเจริญธรรม
ถึง เจริญธรรมค่ะก็
อ่าต่างคนต่างมามาเจอกันตรงนี้เออ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ เราก็มาอยู่ที่จุดสุดท้ายในวันนี้
โอ้โหเขียวชอุ่มเลย
เดี๋ยวจะอมพุ่ง
อยู่มุมมุมสุดซอยเลยนะเนี่ย
บนสุดซอยนะคะสุดท้ายซอยเลยนะคะ
ดูดิโน่นนะ
ของแพทย์วิถีธรรมนะคะ
เออ โอ้โหคนผู้พี่น้องยังมากันคึกคักอยู่เลยนะให้ความสนใจ
ผู้ชมให้ความสนใจโดยตลอดนะคะ
อืมเขามีอะไรกันมั่งมุมนี้พี่พาไปดูหน่อยไหม
เราก็จะมีนี่นะคะเทคนิคการทำโคกพอเพียง
อืม
นี่
อืมโหโคกพอเพียงของเขาโอ้โหต้องไปดูรายละเอียดนะโอ้โห
ผักวันนัดเก้า
ของปลูกไง
มีหญ้าปุ๋ยดีปุ๋ย คือวันนี้ใครไม่มาก็ช่วยไม่ได้แล้วเพราะว่า
ปุ๋ยดีปุ๋ยฟรีตลอดกาลไอ้นี่มันตั้งมันตั้งอยู่หลายวันเลยนะเนี่ยยังเขียวชอุ่มอยู่เลย
เพราะว่า เพราะว่ามันใน
เจริญธรรมค่ะ
โอ้สวัสดีปีใหม่ค่ะค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอ้สวัสดีปีใหม่ค่ะสันติ
ขายของหมดเป็นล้านๆเลยนะคะ ขายทุกอย่างนะคะขอฝากสัมพันธ์ด้วยนะคะ
อ๋อ ขายของหมดไป
ต้นกล้าต้นละสิบบาทมีห้าบาทมีนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
กล้วยซุ้มหนึ่งซุ้มซุ้มละร้อยนะ ต้นกล้วย
ค่ะ โอเค
บาท
แล้วก็
ขอประกาศนะคะ
ยี่สิบบาทค่ะส่งเลยค่ะ
อ่าสิบบาทยี่สิบบาทแล้วมาเลย
กระสอบละยี่สิบบาทค่ะ
กระสอบกระสอบไปยี่สิบบาทยังไม่มากันอีกเหรอ
ต้นละสิบบาทห้าบาทนะคะ
นี่ห้าบาท
สนใจส่งถึงรถเลยนะคะ
ส่งถึงรถเลยนะคะ
ส่งถึงรถไม่ต้องไปจ้างใช่ป่ะ
ไม่ต้องค่ะส่งฟรีค่ะ
อืม
ส่งฟรีส่งฟรีค่ะ
โอ้โหมุมนี้ไม่ต้องจ้างเลยใช่ป่ะบริการ
จ้าเนี่ย
นี่นะเงียบเงียบนะแต่แบบของดีนะ
ต้นกล้วยก็ขายค่ะเมื่อวานนี้มีคนมาถามซื้อขอขายวันนี้
อ๋อต้นต้นกล้วยที่เอามาแต่งเขาก็จะขอซื้อเหรอ
ว่าจะขอซื้อขายให้หมดเราจะได้ไม่ต้องให้
ก็ขายนะคะแต่วันนี้เขาไม่มาแล้วมั้ง
ค่ะ อ่ะ
<laughs> โอเค
นะคะเราก็มีอะไรอีกคะ
เออ เออ
ค่ะ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีพันธุ์พืชนะคะ
โหกล้าพัน
ซองละ
กล้าพันธุ์
กล้าพัน
ห้าบาทเท่านั้น
กล้าพันธุ์พืช
สี่ซองยี่สิบบาท
กล้า
สี่สองยี่สิบบาทขายได้ไงอ่ะ
ค่ะ ขายขายขายให้พี่น้องเราได้เนาะได้มีโอกาสปลูกอยู่
อืม
ไม่แบ่งปันนะคะ
ปลูกกินค่ะ
บาทเดียวนี่บาทเดียวได้นี่บาทเดียวอ่านี่บาทเดียวมาดูบาทเดียว
อ่านี่บาทเดียวบาทเดียว อ๋อ
บาทเดียวบาทเดียวค่ะส่งละบาท
อ๋อ พ่อมาจากบ้านไหนคะ
ผมมาจากพิจิตรครับ
มาจากพิจิตรมา
โอ้
ครับเมืองชล
หาอะไรคะมา
มามา
วันฮะ
งานนี้อยากได้อะไร
มาเมืองชาละวัน
ฮะ
อ๋อ
ผมมาซื้อมาซื้อทุกอย่างซื้อได้หมดเลย
ซื้อทุกอย่างซื้อได้หมด
เอาเอา
รวยรวย
ไม่ไม่รวย
รถอะไรมาเอารถอะไรมา
ไม่รวยเหรอแต่ทำไมซื้อได้เยอะ
by train
เอารถอะไรมา
by train
by train by train รถไฟ
รถไฟครับ
มาอ๋อใบเทนอ๋อมาจากพิจิตรนะคะ
โอเคสุดยอดเลย โอ้มาจากพิจิตรเนาะโอ้โห
แล้วได้อะไรได้อะไรไปบ้างอะได้พืชพันธุ์ใส่กระเป๋าไปเยอะไหม
มา ให้ไปรษณีย์ อะไรนะฮะ
ได้พันธุ์พืชไปเยอะไหมคะ
เยอะครับเยอะ
โอ้ขอ
อ๋อค่ะ
ทั้งมีดทั้งด้ามอะไร
ให้ปลูกขึ้น ขอให้ปลูก
พ่อพ่อสวนสวนพ่อหาแวะพิจิตรไปแวะได้ที่ไหนไปแวะดูสวนพ่อได้ที่ไหน
เอ่อแวะที่ตรงข้ามเทศบาลเขาทรายนานาครับ
นานาคุณพ่ออะไรคะ
ฮะนาตรงข้าม
อ๋อ
นานาของแม่และแม่เสียแล้วเขาเรียกนากงสี
อ๋อนากงศรีอ่ะค่ะค่ะยินดีค่ะ
อ่ากองทุน
อ๋อเป็นพวกมาจากกงสีใหญ่นั่นเอง
โอ้โห โอ้เป็นที่น่ายินดีนะว่าพี่น้องเกษตรกร
นี่ นี่พี่น้องเกษตรกรมาจากหลายจังหวัดนะคะ
มีความสนใจ
มาทะลุนะคะโอ้สวัสดีปีใหม่ค่ะป้าแขก
ป้าแขกคุยได้ไหม
มาถึงตลาดวาย
ป้าแขก
อ่า
แล้ว
ป้าแขก
ตลาดวายสุดท้ายสุดท้ายอ่า
ตลาดวายเราสุดท้ายเรามาปิดมา
จะฝากความหวังอะไรไว้กับพี่น้องด้านการ
อ่า
เออ
กสิกรรมแบบพอเพียง
ก็ก็หวังคนมาบำเพ็ญร่วมกันนะนะคะ
เออ
อย่ารออย่าหวังทำให้เขาเห็นเลยนะคะ
ใ
อ๋อ
กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกค่ะ
อ่า
โอเคโอ้โห
ยั่งยืนค่ะแน่นอนค่ะ
โอ้
วันนี้เราเรารู้ว่าที่นี่มีดีแต่ต้องก็เรียกอะไร finale
ฟินาเล่
อ๋อ finale
เออพี่นาเล่
คนจัดก็มึนๆงงๆ
ปิดท้าย
โอเค
finale นะ
อ่านี่นี่นี่พี่ปุ๊พี่ปุ๊
ว่า
โอคปท
ของใหญ่จริงก็ต้อง finale
ข้าวข้าวพี่นี่โอ้โห
นี่นะคะถ้าวิถีธรรมนะคะไร้สารนะคะ
ข้าวไร้สารพิษ
นี่ราคาร้อยห้าสิบบาทเองนะห้ากิโลนะโอ้โห
โอ้ ห้ากิโลร้อยห้าสิบ
อยากหิ้วอ่ะ
โอ้
แต่หิ้วไม่ไหวอ่ะ
หิ้วไม่ไหวค่ะเจริญธรรมค่ะ
นี่ข้าวเหนียวขาวนะคะ
เออ
อันนี้ข้าวกล้องข้าวอะไรเนี่ยข้าวเหนียวแดงนี่
โอเค
คนมาเยอะแยะเลย
ไป โอเคมาเยอะแยะเลยอ่ะ
ยังมาทันยังมาทันค่ะใครยังมา
ไปโอเคโอเคงั้น bye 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 ท่านผู้ชมแล้วกัน
อ่า bye bye ท่านผู้ชมไป
ก็มาก็มาต่อเนื่องกันได้นะคะ
อันนี้สุดซอยค่ะสุดซอย
สุดซอยสุดซอยค่ะสุดซอยอ่าค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะเจริญธรรมค่ะ
ชมนะคะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ
สวัสดีปีใหม่สำนึกดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ
ปีใหม่ค่ะ